สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ของ Stephen Hawking นะคะ ที่ว่าทำไมเขาถึงมองว่าพระเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นเลยสำหรับการอธิบายว่าจักรวาลเกิดขึ้นมาได้ยังไง เราจะดูจากงานเขียนบทสัมภาษณ์ต่างๆ ของเขานะคะ โดยเฉพาะจากเล่มสำคัญอย่าง The Grand Design เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนทำความเข้าใจเหตุผลหลักๆ ของ Hawking ว่าทำไมในมุมวิทยาศาสตร์เขาถึงคิดว่า เออ ไม่ต้องมีผู้สร้างก็ได้ มาเริ่มกันเลยนะคะ ประเด็นแรกเลยที่ฮอว์กิงย้ำมากๆ ก็คือ กฎทางฟิสิกส์ที่เราค้นพบกันเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่ามันเพียงพอแล้วที่จะอธิบายการเกิดของจักรวาลได้ด้วยตัวเองเลยนะ ผ่านพวกทฤษฎีบิ๊กแบงหรือว่าหลักกลศาสตร์ควอนตัมอะไรพวกนี้
ใช่ครับ คือเอ่อมันมีแนวคิดที่น่าสนใจมากตรงเนี้ยเรื่อง quantum vacuum หรือสุญญากาศควอนตัม ลองนึกภาพตามนะครับว่าไอ้ความว่างเปล่าในระดับเล็กมาก ๆ เนี่ย มันไม่ได้ว่างจริง ๆ นะ มันเหมือนมีพลังงาน มีอนุภาค เกิดเกิดดับดับตลอดเวลา แบบว่าเหมือนฟองอากาศในน้ำเดือดนะครับ ทีนี้พอมีกฎฟิสิกส์อย่างแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้อง ไอ้ความผันผวนพวกนี้แหละ มันเอ่อสามารถทำให้เกิดสสาร เกิดพลังงาน กลายเป็นจักรวาลขึ้นมาได้เองเลย คือไม่ต้องมีใครมาสร้าง ว่างั้นเถอะ ซึ่งฮอว์กิงก็โยงเรื่องนี้ไปถึง M theory ด้วยครับ
โห ฟังดูแบบกฎฟิสิกส์เองก็สร้างอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้ว M theory ที่ว่าเนี่ยมันมันคืออะไรอะพอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
M theory เนี่ยเอ่อพยายามจะเป็นเหมือนทฤษฎีแม่บทนะครับ ที่จะรวมคำอธิบายแรงพื้นฐานต่างๆ ในธรรมชาติไว้ด้วยกัน ถึงมันจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่บางส่วนของทฤษฎีเนี่ยมันชี้ว่าจักรวาลแบบเราๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนึ่งเดียว อาจจะมีจักรวาลอื่นเป็นเหมือนฟองเยอะแยะไปหมดเลย ที่เกิดขึ้นได้เองตามกฎของทฤษฎีแม่บทนี้ ก็คือเป็นผลตามธรรมชาติไม่ต้องมีใครมาจงใจสร้างจักรวาลนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามคลาสสิกเลยใช่ไหมคะ ที่ว่าแล้วอะไรคือสาเหตุแรกล่ะ ทุกอย่างมันต้องมีจุดเริ่มสิ ฮอว์กิงเขาตอบเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ฮอว์กิงเสนอไอเดียที่เอ่อค่อนข้างปฏิวัติวงการเหมือนกัน เขากับเจมส์ฮาร์เทิลเสนอสิ่งที่เรียกว่า no boundary proposal ข้อเสนอแบบไร้ขอบเขต แนวคิดนี้มองว่าตอนใกล้ๆ Big Bang เนี่ย เวลาอาจจะไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบที่เราเข้าใจกัน แต่มันอาจจะมีลักษณะคล้ายๆ กับมิติในอวกาศอีกมิติหนึ่ง นึกภาพง่ายๆ เหมือนผิวโลกนะครับ เราเดินทางไปได้เรื่อยๆ ไม่มีขอบ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมครับ แล้วตรงขั้วโลกเหนือเนี่ย มันก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้น แบบว่ามีอะไรอยู่ก่อนหน้านั้นอีก ฮอว์กิงก็เสนอว่าจักรวาลในอดีตอาจจะคล้ายๆ แบบนั้น คือมันมีอยู่แต่ไม่มีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนออกมาทำให้คำถามว่าใครทำให้เกิดจุดเริ่มต้น มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องถามอีกต่อไป ในแบบจำลองนี้
โอ้โห ฟังแล้วเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ เรื่องสาเหตุแรกเนี่ย ถ้าจักรวาลมันไม่มีขอบหรือจุดเริ่มแบบที่เราคิด มันก็ อืม น่าจะโยงไปเรื่องความเรียบง่ายด้วยหรือเปล่าคะ อย่างหลักมีดโกนออกคัมอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ หลักมีดโกนออกคัมหรือ Occam's Razor เนี่ย หลักการง่ายๆก็คือ ถ้ามีหลายคำอธิบาย ให้เลือกอันที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดในที่นี้คือต้องการสมมติฐานน้อยที่สุดนะครับ ในมุมฮอว์กิงพอกฎฟิสิกส์อย่างแรงโน้มถ่วง ควอนตัมหรือแนวคิดไร้ขอบเขตเนี่ย มันสามารถอธิบายการเกิดจักรวาลได้แล้ว การจะเพิ่มสมมุติฐานว่าต้องมีพระเจ้ามาสร้างอีกชั้นหนึ่ง มันก็เหมือนเอ่อเพิ่มอะไรที่ไม่จำเป็นเข้ามาทำให้คำอธิบายมันซับซ้อนขึ้น โดยที่ไม่ได้ช่วยอธิบายอะไรได้ดีขึ้นด้วย วิทยาศาสตร์ก็เลยเลือกทางที่มันง่ายกว่า กระชับกว่าครับ
ค่ะ แต่ตรงนี้ก็ต้องย้ำนิดนึงนะคะ เหมือนที่ฮอว์กิงเองก็เคยบอกว่า เขาไม่ได้จะพิสูจน์ว่าพระเจ้าไม่มี หรือไปโจมตีความเชื่อใครนะ แต่เขาแค่อยากชี้ว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ย มันให้คำอธิบายที่เอ่อสมเหตุสมผลแล้วสำหรับคำถามใหญ่ ๆ อย่างจักรวาลเกิดมาได้ยังไง อย่างใน The Grand Design เขาก็สรุปไว้ชัดเจนเลยว่าแบบการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี่แหละคือเหตุผล ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพระเจ้าให้มาจุดไฟเริ่มจักรวาล
ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเวลาฮอว์กิงพูดถึงพระเจ้าเนี่ยเขานิยามยังไง ถ้ามองพระเจ้าแบบเป็นสัญลักษณ์ แทนกฎธรรมชาติ หรือความยิ่งใหญ่ ความลึกลับของจักรวาล อันนี้เขาก็อาจจะยอมรับได้ในเชิงเปรียบเปรยนะ เหมือนที่เคยพูดเล่นๆ อยากจะรู้ใจพระเจ้า คืออยากเข้าใจกฎทั้งหมด แต่ถ้าเป็นพระเจ้าแบบมีตัวตน มีเจตนา ตอบคำอธิษฐานได้แบบในศาสนาส่วนใหญ่ อันนี้เขาปฏิเสธ เพราะมันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลย
อืม สรุปแล้วแก่นความคิดของฮอว์กิงที่เราคุยกันมา ก็คือความเชื่อมั่นมาก ๆ ในพลังของกฎฟิสิกส์ แล้วก็กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ว่ามันให้คำอธิบายที่สมบูรณ์ได้ด้วยตัวมันเอง เกี่ยวกับการเกิด การเป็นไปของจักรวาล มันก็เลยทำให้แนวคิดเรื่องพระเจ้าในฐานะผู้สร้าง กลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป อ่า ในมุมมองของเขาเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย วิทยาศาสตร์ในมุมของเขาเนี่ย มันมีกรอบคำอธิบายของมันเองได้ โดยไม่ต้องไปพึ่งปัจจัยเหนือธรรมชาติ
ค่ะ งั้นทวนสั้นๆนะคะ ประเด็นหลักๆ วันนี้ก็คือฮอว์กิงเชื่อว่ากฎฟิสิกส์อธิบายการเกิดจักรวาลได้ แล้วก็แนวคิด no boundary ที่ทำให้เรื่องสาเหตุแรกอาจจะไม่จำเป็นต้องถาม หลักมีดโกนออกคัมก็มาสนับสนุนคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ง่ายกว่า รวมๆ คือวิทยาศาสตร์ในมุมมองเขามันให้คำตอบได้พอแล้วเรื่องต้นกำเนิดจักรวาล
ครับผม และเพื่อทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ถ้าเราลองยอมรับตามแนวคิดของฮอว์กิงว่ากฎฟิสิกส์มันสามารถสร้างจักรวาลจากความว่างเปล่า หรือจากสภาวะไร้ขอบเขตได้จริง ๆ บางที่คำถามสำคัญต่อไป มันอาจจะไม่ใช่ใครสร้างจักรวาลแล้วล่ะครับ แต่อาจจะเป็นคำถามที่ลึกกว่านั้นคือทำไมต้องเป็นกฎฟิสิกส์ชุดนี้ด้วยทำไมธรรมชาติถึงใช้กฎชุดนี้ ที่ทำให้เกิดจักรวาลแบบที่เราอยู่ได้ทำไมไม่ใช่กฎชุดอื่นที่มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้เป็นคำถามที่ อืม ยังท้าทายนักฟิสิกส์ นักปรัชญาอยู่ และอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเกี่ยวกับความเป็นจริงของเราก็ได้ครับ